เหมือนเดิม เฮ้ยเอาวะ เรามาอยู่กันในแมปประตู อัดยังวะอัดแล้วใช่ไหม ไป แล้วทำไมตัวผมเป็นแบบนี้วะ ตัวซุปเปอร์นาเป็นไง อุ้ยอุ้ยเกือบแล้ว ดีนะนิดเดียว ไม่เยอะ6อุ้ย
เอาเพื่อนตายเหรอ
ฮะ
เพื่อนตาย
ตายได้ไงวะ หรือว่าเพื่อนมาลวงตา อ้าวไอ้คนหนึ่งอยู่วะ อะไรคนหนึ่งอะ เออ ยังอยู่ อ๋อ กูช่วยไม่ได้วะเพื่อน ไม่มี Robux โอ้เยอะจังวะ อันนี้อะไรถูกละ เกือบแล้วกู เพื่อนยังไม่ออกเลยเพื่อนน่าจะ อุ้ยช่วยแล้ว เกือบแล้วไม่ล่าโอ้โห กลับไปดูปั๊บ 15เดี๋ยว16เพราะเราผ่านไปแล้ว <laughs>
เอายาวะ
ไม่ใช่ยา มันคือที่วิ่งเร็ว
เออว่ะเอามา
คือ อ๋อเพิ่มเลือดเออดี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 
เปิดแล้ว
โอเคมา let's go อืมอืม อืมอืม อ่าเฮ้ย
ไหม
17 17 17 18เนี่ย
18
ไฟกระพริบอะไรวะ เฮ้ยอันนี้ เฮ้ยตู้ เฮ้ยมาแล้ว เกือบแล้วเวลากู เอ๊ะห้องไหนวะ โหมืดมาก หาอะไรครับ เดี๋ยวผมว่าหากุญแจ เฮ้ยนิวมีล็อกพิกไปเลย เออไม่ต้องเสียเวลา21 22นะฮะ นี่ละเราอ่านมาฮ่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 า เออ 24ฮะกระพริบ เฮ้ยแอบนี่ก็ได้แอบนี่ก็ได้ เออแต่มืด เวรกรรม แต่มืด อันนี้เหรอ อุ้ย กูตกใจหมด <laughs> ตกใจหมดเลย มันไม่มีเสียงอ่ะ โอเค โอ้โหมืดอีกแล้ว26 26อันนี้เท่าไหร่ โอเคตอนนั้นแหละเออ มึงยังไม่ออกอีกเหรอเพื่อนโอ้โหแม่ง กูไม่มี Robux แล้ว กระพริบอะไรวะ โอ้โหมึง31สวัสดีครับ31 32เนี่ย โอ้ โอ้ยคออะไรวะ
ว่าไม่รู้ เอาอยู่นะ เออเอา
เอาดิ เอาวิ่งเร็ว เนี่ย
วันที่สองอ่ะ เออช่างมัน
ช่างมันช่างมันช่างมันเฮ้อ โอ้นั่นเลยเอ้ย
เอาแล้ว
กระพริบ ไปกระพริบ มาเร็ว
เอาแล้ว
ซุปเปอร์นายว่า คิดว่านิวจะผ่านไหม ถ้าจะย่อ กดนี่นะชิปถ้าจะย่อกดชิปก็ได้ มาเลยครับ ว้าวมาครับมาครับมาครับ
เอา
เฮ้ย ไปครับผม
เฮ้ย
นี่ไง เฮ้ยติด
เฮ้ย
โอ้ สวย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  สวย เฮ้ยมือ เฮ้ยอย่า โอ้ ผ่านเว้ย ได้ชิปเมนต์ด้วย
อะไรอ่ะไม่เอา
ชิบหายละ <laughs> ซีซีดิ เชื่อวะ มัน
ติ๊ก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 
ทำไม
อะไรติ๊กวะ
มันรู้สึกแหลกๆวะ นี่บอกเลยของดี กุญแจโอเค
ได้แล้ว3 อันแล้ว
เฮ้ยไฟกระพริบ
อู้
แอบในห้องได้วะ เฮ้ยจะไม่แอบเลยมาแล้ว แอบใต้เตียงนะครับ
กุญแจ
มันมืดจังวะโคตรมืดเลย ประตูอะไรเปิดวะอันนี้ห้องอะไร ห้องทาง โอ้ต้องใช้กุญแจอีก มันมืดมากครับ ไม่มีไฟฉายด้วยนะ เออ
หายไปแล้ว
อุ้ย
เริ่มสว่าง
หากุญแจไม่เจอ
เริ่มสว่างละ
เออจริงนะ
นี่อะไรอ่ะ
ห้องนู้นเหรอ
นี่หรอ นี่ไง เอ้านี่ห้อง
ชิบหายละ แล้วกุญแจอยู่ไหน
แปดค่ะ
เออ อันนี้กุญแจห้องอะไร ห้องอะไรวะ
ห้องอ่ะ
แล้วกูจะรู้เหรอกุญแจห้องไหนล่ะ อู้ ไม่เป็นไรมีนี่ครับผม โอ้โหนิดหนึ่งครับ งานหยาบครับโอ้โห
กุญแจ
อะไรวะอุ้ย <laughs> ตกใจ
ไม่ต้องกลัว
มันไม่มีเสียงเลยพิบอะไรมันไม่มีเลยเหรอ อ๋อโอเคโอเคโอเค โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเพิ่งโอเคโอเคโอเคครึ่งครึ่งนะครับ เรียบร้อย ข้างบนไงข้างบนข้างบน โอเคครับ แม่ง
หมดห้องแล้วนี่
มันไม่มีแล้วนะ อุ้ย มันไม่มีเสียงเลย โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนไม่เจอเลยครับ สวัสดีครับไปแล้วครับ